สวัสดีครับพบกับผม Slot Jackpot Channel นะครับผมและตอนนี้ผมอยู่ที่เว็บของ Joker Gaming นะครับ เกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ Wild Fairy นะครับผมอืม ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ หลังๆวันนี้เล่นแต่โลมาเลยนะครับผม โอเคครับผม มีทุนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ผมจะเบ็ดไปที่ สิบสอง บาทแล้วกันครับ อืม มาตัวแรกนะ มาอีกแล้ว <laughs> มาให้ลุ้นตัวแรกตลอดเลย โอเค โอเค สวย ได้แล้วนะอย่างนี้ อือหือ สีฟ้า เต็มหน้า เมกะวินครับผม โอ้โห โอ้ ไม่ต้องเล่นกันแล้วมั้ง ฮัลโหล ผมกด อืม ผมกด น่าจะครั้งที่สามนะครับผมเมื่อกี้ ได้เมกะวินเลย ผมตั้งไว้ว่า ห้าร้อยถอนน่ะ ผมจะ เล่นต่อหรือว่า ถอนเลยดีเดี๋ยวผมไม่ต้องเล่นแล้วก็ได้เนี่ย โอ้โห แบบกำไรแปดร้อย อืม เอาไงดี ลองไปต่อสักทีดีไหม โอเค ไปต่อแล้วกัน อืม เฮ้ย ไม่ลงนะ เอ่อ หืม ดาวนี่มาบ่อยอ่ะ มันต้องลงสักทีแล้วล่ะ ดาวเนี่ย โอ้โห นิ่งเลย หืม เออ สวยครับผม โบนัสเฉย เอาละ อ่า ผมจะเล่นห้าแล้วกันนะ ดาว ดาวนี่ขยันลงจริงเลย โอ้ เงียบเลยแบบนี้ ไม่มาอีกแล้ว แถวแรกมันไม่มาน่ะ แถวแรกไม่มาคือแบบ อดลุ้นสีแล้ว เออ อันนี้แถวแรกมาแถวสองไม่มานะ โอ้โห ผมว่าผมเกลือแล้ววะ ร้อยสี่สิบเจ็ดบาท เราก็ยังใช้กำไรเล่นอยู่นะ เดี๋ยวลองไปดู ลอง ลองดูไปสักแป๊บ ไม่ได้อะแบบนี้ เอาแล้ว อืม อืม ต้องมา เออ สวย เฮ้ย วันนี้วันอะไรอะทำไมผมแบบ ย้ำไปแล้วกัน ผมแบบ ดวงดีจัดๆเอาแล้ว อื้อหือ มาสวย มาสวยมาก เรียบร้อย อย่างนี้เรียบร้อย สีเขียวสี่แถวครับผม อืม อัลต้าวิน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ เลขสี่ เลขสี่ free spin นะครับผม อันนี้ไม่ได้นะ สีมา สีมา ดาวมาอีก ขอสีครับผม ขอสี ขอสีเยอะๆ เฮ้ย อืม ขออีกแถว เรียบร้อย เรียบร้อยสีแดงนำด้วย โอ้โห mega win ครับ พันสอง เฮ้ย โห วันนี้วันของผมจริงๆว่ะ ปกติผมถอนไปแล้วเนี่ย ไอ้ห้าร้อยแรกผมก็ถอนไปแล้วนะ อันนี้ผมถอนจริงๆแล้วล่ะ <laughs> ผมไม่เล่นต่อละ กำไรเยอะละ อืม ผมกด skip นะ โอ้โห แถวสามไม่มานะ ถ้าแถวสามลงด้วยนี่คือแบบ เจ๋งเลยอะ โอเคครับผม รอบนี้ได้มา พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับผม โอ้โห ได้มาทั้งหมดตอนนี้มี สี่พัน นะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม